สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีค่ะ ทั้งชาวลาวชาวไทยเด้อกับ หมู่เพื่อน YouTube อยู่ในฝรั่งเศสหรือว่าอยู่ในยุโรปเด้อพ่อแม่พี่น้อง ก่อนสิติดตามชมคลิปสาวลาวก็ฝากกดติดตาม กดสั่นกระดิ่งไว้เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวลาวเพื่อจะบ่พลาดคลิปต่อไป มาเบิ่งเนาะว่าสาวลาวสิเอาหยังมาให้เบิ่งมื้อนี้ เอามาเบิ่งนำกันเนาะไทยพี่น้องเนาะสาวลาวก็เว้าบ่เก่งปานใดเด้อเป็นใดก็เบิ่งไปนำกันหั่นล่ะสาวลาวเว้าบ่ค่อยเก่ง เอาไปเบิ่งนำกันเลย ไปตลาดมา สิมานำเสนอ สิมาให้เบิ่งว่าอยู่ฝรั่งเศส อ่าเฮาไปหาของบ้านเฮานี่สิได้อยู่บ่มาเบิ่งกันเนาะว่าสาวลาวได้หยังมาแด่ไปเบิ่งกันเลย นี่ที่ได้มา สาวลาวได้ไข่มาเด้อพี่น้อง แต่หนึ่งสี่ยูโรไป เอ่อ ไข่สามสิบฟอง เดี๋ยวสิให้เบิ่งไข่สามสิบฟอง โอ้มันก็สิกลับหัวเนาะ ไข่ไก่สามสิบฟองช่วงนี้ก็สิราคา ราคาจะขึ้นอยู่โอโลหนึ่ง ปกติสามโอโลกว่า แต่ว่าช่วงแต่นี่หานี่มานี่ตั้งแต่มีโควิดมานี่ก็ขึ้นโอโลหนึ่ง เป็นสี่ยูโรไปเนาะพี่น้องเนาะ เอาเบิ่งอันถัดไปเลยเด้อ นี่อันถัดไป เบิ่งเนาะว่ามีหยังแดนี่คือผักหอม นี่แหละผักหอมผักหอมงามๆเป็นของอินเดียพ่อแม่พี่น้อง เป็นของอินเดียงามงามเด้งามอีหลีเด้แต่ว่ามันมันมันสิบ่คือบ้านเฮาบ้านเฮามันมันมันเป็นต้นสั้นๆผักหอมเขาเจ้ามันสิเป็นจั่งซี้ให้พี่น้อง มันมันสิเป็นต้นยาวจั่งซี้ผักหอมแล้วเขาก็ลอกลอกเอาลอกเอาเอาต้นมันนี่ก็เอาลวกกินก็แซ่บคือกัน ต้นน้อยก็สิมีส่ำนี้แหละต้นน้อย อืม ผักหมตกยูโรหนึ่งสี่ยูโรห้าสิบผักหมเมืองนี่สี่ยูโรห้าสิบ นี่นี่ก็โลปลายโลปลายเกือบสองโล อ่าผักหมผ่านไป เป็นสลัดอยู่เมืองฝรั่งเศสเนาะ นี่ ต้นสลัดเดี๋ยวจะเอาออกให้ดู สลัดกะ ต้นหนึ่งโอโลโอโล โอโลห้าสิบ โอโลห้าสิบซังติม นี่ อันนี้คือสลัดต้นหนึ่งพ่อแม่พี่น้องกรอบกรอบหล่นปะเปะปะเปะอยู่ สลัดต้นหนึ่ง ต้นหนึ่งก็โลปลายพ่อแม่พี่น้องโลห้าสิบซังติม กรอบกรอบ อันนี้อีกเลย ผักนอกไทยพี่น้อง อืม ผักนอกสิเป็นทรงนี้เด้อของของเมืองนี่นะ อันนี้เขาไล่เป็นเป็นโลคือกัน โลหนึ่งก็บ่แพงหลายดอก โลหนึ่งก็ โอโลสี่สิบห้าซังติมโลหนึ่ง หรือว่ามันขายเป็นมัดนี่แหละบ่แน่ใจคือกันไทยพี่น้องบ่แน่ใจเลย ซื้อมาสามมัด ซื้อมาสามมัด ซื้อมาสามมัดเลย ต่อไป ต่อไปเป็นบักนาวเขียวไทยพี่น้องบักนาวแพงแพง บักนาวโลหนึ่ง สามอโลเก้าสิบเก้าซังติม กา บักนาวหน่วยขนาดนี้แหละไทยพี่น้อง โลหนึ่งสามอโลเก้าสิบเก้าซังติม บักนาวผ่านไป ต่อมาก็เป็นนั่นบักม่วงไทยพี่น้อง สาวลาวเห็นบักม่วงงามงาม น้องสาวมากิน มาดามไพกับอ่ะน้องลินดามากิน บักม่วงนี่บ่แน่ใจ บักม่วงนี่สิโลอยู่ประมาณสี่โลกว่า นี่แหละ โลหนึ่งสี่ยูโรกว่า แพงบักบักม่วงมาจากอ่ะนะแขกอินเดีย ประเทศอินเดีย เพราะว่าอินเดียมันเป็นประเทศฮ้อนคือบ้านเฮาเลย ของก็คือกันให้พี่น้อง แล้วก็กระเทียม กระเทียมนี่บ่แน่ใจดอกเพราะว่าบ่ได้เบิ่งราคาสิเป็น
Et ça tombe.
ก็สิเป็นประมาณนี้ กระเทียม กระเทียมเมืองนี่โลหนึ่งบ่แน่ใจว่าเท่าใดบ่ได้เบิ่งราคาซ้ำก็บ่แพงดอกสองสามโลไทยพี่น้อง อันนี้เขาขายเป็นโล กระเทียมเป็นโลต่อมา นี่ สิ่งที่มัก สิ่งสิ่งที่มักพ่อแม่พี่น้อง คือบักฮุ่ง <laughs> บักฮุ่งมักหลายไปอยู่นี่เขาเจ้าก็ยามมื้อแลงเขาเจ้าก็ตำกินเรือมื้อวันหยุดวันหยังก็ตำกินถ้ามีเวลา บักฮุ่งตกอยู่โลหนึ่งเจ็ดยูโรเก้าสิบเก้าซังติม โอ้โห บักฮุ่งแพง บักฮุ่งแพง อันนี้เป็นบักฮุ่งของประเทศอินเดีย ถ้าเป็นบักฮุ่งของของบ้านเฮาโลหนึ่งสิบแปดยูโร ถ้าเป็นบักฮุ่งบ้านเฮาอะนะ อันนี้เป็นของของประเทศอินเดียอยู่เจ็ดยูโรเก้าสิบเก้าซังติม แพงแพง เดี๋ยวนี้ของขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างเลย ซื้อมาสี่หน่วย สี่หน่วยก็ตกอยู่เกือบเกือบสี่โลกว่าพุ่นได้ให้พี่น้อง ตกเกือบสี่โลกว่าบักฮุ่งนี่ เกือบสี่โลกว่า มีบักบักฮุ่งบักนาว บักม่วง กระเทียมผักขม แล้วก็อีหยังเนาะสลัด สลัดแล้วอันอีหยังอีกเด้เนาะอันนี้เอิ้นอีหยังลืมแล้วบัดนี้นะโอ้ยผักนอกผักนอกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอย่าง เบิดห้าสิบเก้ายูโรพ่อแม่พี่น้องห้าสิบเก้ายูโรเด้อของอีหยังก็แพงแพงเดี๋ยวนี้ สมัยก่อนออกตลาดนี่ เต็มล้อหนึ่งเบิดบ่ฮอดห้าสิบแต่เดี๋ยวนี้ ซื้อสามสี่อย่างเบิดไปแล้วห้าสิบกว่ายูโรไทยพี่น้อง เดี๋ยวนี้ข้าวยากปากหมากแพงเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อยิ่งเป็นของบ้านเฮาแฮงแพงหลายเดี๋ยวนี้นะเพราะว่าหยังเพราะว่าอย่างที่ว่าล่ะเนาะอย่างที่รู้ๆกันล่ะเนาะว่า เครื่องบินบ่มี แล้วของบ้านเฮาบ่ค่อยบ่ค่อยบ่ค่อยมีปานใด แต่ก็สิมีมาอยู่แต่ว่าของแพงหลายไทยพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ได้สั่งซ้ำที่ว่าล่ะ ไข่บักฮุงบักเฮยอีหยังล่ะ เบิดเก้าอ่า เบิดห้าสิบเก้ายูโร โอ้ ก็ยังว่า ของบ้านเฮาแพงแพงหลายเดี๋ยวนี้ไทยพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้อ่าสาวลาวก็บ่ค่อยบ่ค่อยได้ออกมาเฮ็ดคลิปปานใดเพราะว่า ก็ยังยุ่งยาก ยากหันยากนี่แดและช่วงนี้อ่าอากาศของฝรั่งเศสมันก็สิฝนตก ไปใส่มาใส่ก็ยากก็เลยบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังเนาะไทยพี่น้องเนาะ เอา อย่าลืมฝาก กดติดตาม กด Subscribe ให้สาวลาวเด้อเพื่อจะได้ทำคลิปดีๆต่อไป ฝากติดตามสั่นกระดิ่งให้สาวลาวเด้อ ขอบใจเลยขอบใจหลายๆ ขอบคุณค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อไทยพี่น้องเด้อ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
Kick.